มา outing ที่วานานาวาหัวหินค่ะ พอแม่เข้าห้องประชุมเสร็จก็ได้เวลากินข้าวกันแล้ว รอบนี้แม่ก็พาเจไดมาด้วย ก่อนหน้านี้เราเคยมาเที่ยวกันเองแล้วนะคะที่นี่ แล้วเจไดก็ยังเล่นเครื่องเล่นไม่ได้ พอมารอบนี้โตขึ้นก็เล่นเครื่องเล่นได้ รอบนี้ก็อยากลองเครื่องเล่นตัวนี้ แม่ก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเครื่องเล่นนี้ชื่อว่าอะไร เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ เจไดก็เล่นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเลย บอกแม่ว่าแม่มันสนุกมาก ส่วนแม่ล่ะคะ ก็เริ่มทำกิจกรรมค่ะ คนเยอะมาก แล้วอากาศก็คือร้อนสุดๆไปเลย โชคดีมากแม่เตรียมกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวมาด้วย รอบนี้ทีมเราก็มาสองคนคนนี้กับคนนี้ แม่กำลังจะเล่นเกมสามขา ต้องหาลูกบอลแล้วก็ไปใส่ตะกร้านะคะ ก็คู่กับน้องอีกหนึ่งคน น้องทีมเดียวกันด้วย แม่ก็อาสาเป็นคนปิดตานะคะ แล้วน้องอีกคนก็ให้บอกทาง หยิบลูกบอลลูกแรกเอาล่วงไปหยิบลูกใหม่ค่ะ ตอนแรกก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าปิดตามองไม่เห็นอะไรเลย สุดท้ายแล้วเราก็ทำได้เย่เย่แล้วเราก็ไปเล่นกิจกรรมต่างๆ เกมก็สนุกดีอยู่นะคะ แต่อากาศร้อนเกินไป มารอบนี้แม่เองก็ไม่ได้เล่นของเล่นเลย เพราะว่าเวลาเองก็ค่อนข้างจำกัดนะคะ ส่วนเจไดนั้นก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ สลับลงเล่นกับคนอื่นไปเรื่อยๆ มีแต่คนยอมใจเจไดเลย บอกว่าเป็นเด็กแต่ว่าไม่กลัวไม่ตื่นเต้นอะไรเลย สุดๆไปเลยคนเนี้ย พอพี่ที่เล่นด้วยกันเห็นเจไดนั่งนิ่งก็เลยแอบถ่ายเจไดแล้วก็เอามาส่งให้ บอกว่าเจไดชิลสุดๆ ดูสิคะ ยิ้มแฉ่งไม่ได้กลัวไม่ได้หวาดเสียวอะไรกับเขาเลย เครื่องเล่นหวาดเสียวนี่แม่เองก็ไม่ค่อยกล้านะคะ ส่วนเจไดล่ะคะ ชิลสุดๆ ดูสิ โอ้โห ยิ้มตลอด เล่นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงยันสี่โมงเลยนะคะ เครื่องเล่นตัวเดียวเนี่ย แม่ต้องรีบไล่กลับ เพราะว่าเล่นนานเกินไปแล้ว เพราะว่าต้องไปเช็คอินห้องและแม่ต้องไปอาบน้ำแต่งตัวตอนเย็นเพราะแม่มีปาร์ตี้นะคะ นี่แม่ก็พามาเช็คอินจุดเช็คอินเลย ได้กุญแจได้การ์ดก็ขึ้นลิฟต์ไปห้องกันเลยค่ะ มารอบนี้เจไดก็คุ้มสุดๆเลย มารอบที่แล้วอยากเล่นแต่ไม่ได้เล่น มารอบนี้ได้เล่นเต็มที่มาก
โอ้ยไหนวะ
นี่ก็เป็นห้องพักของเราค่ะ กว้างมากแล้ววิวก็สวยมากเหมือนกัน ส่วนห้องน้ำก็กว้างมาก จัดเป็นสัดส่วนดีมาก แถมยังกว้างอีกนะคะ ไปชมวิวหน้าระเบียงดีกว่า นี่วิวก็คือสวยมาก มองไปเห็นทะเลด้วยนะคะ สบายตาสุดๆไปเลย โชคดีมากได้มาเที่ยวที่นี่ เพราะว่าจะได้ได้มาเล่นของเล่นด้วย ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย พอถึงตอนเย็นแม่ก็เริ่มเข้างานปาร์ตี้ดูแต่ละคนแต่งตัวมาสิคะ จัดเต็มกันมาก วันนี้บริษัทเราก็มีทีมงานด้วยนะคะ แม่ก็มาต่อคิวเล่าปั่นก่อนเลย มาขอถ่ายรูปกับทีมงานซะหน่อย ส่วนเจไดก็ลงมาด้วย มาขับรถจ้า แล้วก็มารอน้องจะไปลอยกระทงกัน วันนี้ตรงกับวันลอยกระทงด้วย นี่เป็นอาหารบริเวณหน้าห้องประชุม คนเริ่มทยอยมากันเยอะแล้ว ทุกคนแต่งตัวกันมาพร็อพแน่นสุดๆไปเลย ยืนดูคนอื่นแต่งตัวพร็อพแน่นๆ แล้วก็ไปหากินน้ำกินดีกว่า มีเยลลี่ด้วยนะคะ ปั่นกันใหม่ๆหน้างานไปเลย คนเริ่มทยอยเข้างานกันแล้ว แม่เองก็เข้างานไปหาที่นั่งละค่ะ แม่ก็ขอหลังๆแล้วกันจะได้ใกล้ที่อาหาร จะได้ตักอาหารง่ายๆนะคะ นี่ก็เป็นเมนูตอนเย็น อาหารก็เยอะมากเหมือนกัน มาใกล้ทะเลทั้งทีก็ต้องมีอาหารทะเลค่ะ อาหารทะเลคอเลสเตอรอลสูงแต่แม่เองก็ไม่ได้เคยพลาด ไปจ้าหยิบเสร็จแล้วก็ไปหยิบอีก รอบนี้จะหยิบอะไรดีนะ ลองไปหาของหวานดูดีกว่า นี่แตงโมก็ดูน่ากินนะคะเนี่ย แต่อาหารไทยก็เตะตาสุดๆ แม่ก็คงพลาดอาหารแต่ละอย่างไม่ได้ ต้องหยิบไปชิมค่ะ ของเยอะขนาดนี้จัดรูปแบบสวยงามขนาดนี้ต้องจัดค่ะ ได้เวลาเริ่มงานตอนกลางคืนแล้วค่ะ เริ่มต้นด้วยการแจกลอตเตอรี่ให้พนักงานไปลุ้นเลย มาดูกันเลยว่าแม่วันนี้จะมีรางวัลเป็นเศรษฐีกับเขาบ้างไหม แม่ก็เอามือไปยื่นรอเลยจ้า นี่วางบนโต๊ะ ห้ามเลือกเลขกันเลยแล้วกัน มาดูแม่จะได้เลขอะไร ได้มาแล้วค่ะ มาดูว่าแม่จะเป็นเศรษฐีไหม เด็กๆก็กลับมาจากลอยกระทงกันแล้ว นี่หัวหน้าแก๊งถือเหล้าปั่นเลยจ้า แล้วแม่ก็มาถ่ายรูปสติกเกอร์กัน ไม่ค่อยมีคนถ่าย ถ่ายแล้วถ่ายอีกจ้า ถ่ายไปเลยสองรอบสองคน แล้วเราก็เข้ามาลุ้นรางวัลใหญ่กันเลย ตื่นเต้นมากๆ คนที่ได้รางวัลใหญ่ของเราก็คือคนนี้ นั่งบ่นอยู่ได้ บ่นจนได้รางวัลใหญ่เลยนะคะ เย้ๆๆ